เอาตัวนี้ไปส่งให้กับแฟนเก่านะครับทุกคน ไว้เจอกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ใครอ่ะ
เขาเป็นครูเหรอ
คือเขามาซื้อของไงเราก็เลยแบบ ไม่อันนี้คือเขาขอเบอร์ใน IG ตัว
โอ้ย
คลิปนี้ก็ไปแค่นี้แหละ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่เรากำลังจะมา แพ็คของให้ลูกค้าที่เราขายไปใน Story IG นะครับแต่ว่าเราจะมา vlog ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าเราจะไปส่งของยังไงให้กับลูกค้าทั้งไปรษณีย์แล้วก็เป็นนัดรับที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับแต่ว่าความพิเศษของครั้งนี้ มันมาแล้วเดี๋ยวก่อน โอเคครับทุกคนความพิเศษของครั้งนี้ก็คือเราจะไป vlog เอาตัวนี้ไปส่งให้กับแฟนเก่านะครับทุกคน อันนี้คือ <laughs> ตัวแฟงเองยังไม่รู้นะคะว่าเราจะไปส่งอันนี้ให้เขานะครับรอติดตามดูนะคะว่า reaction ของคุณแฟรงค์นั้นจะเป็นยังไงนะคะถ้าเราไปส่งตัวนี้ ให้กับฟกนะครับโอเค เข้าใจตรงกันงั้นเดี๋ยวเราไปเจอ vlog กันเลยนะคะว่า <gasps> จะเป็นยังไง แล้วเจอกันครับทุกคน โอเคครับจากที่เราทำแพ็คเสร็จหมดแล้วนะครับที่เราจะต้องส่งแต่อันนี้เราจะมาเขียนชื่อให้คุณพี่ฟกของเรานะครับ แล้วเราก็จะทำการ ปิด โดยสติกเกอร์แอปเบลของน้องแพตตี้ นี่ครับก็จะเป็นของคุณฟก ทุกคนครับตอนนี้ก็เราแอบไป อาบน้ำมาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปส่งพัสดุก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ส่งพัสดุเลย
A few moments later.
มาถึงข้างในก็คือได้เลยนะครับทุกคนก็คือ ได้เลยแล้วก็เอาบัตรประชาชนให้เขา
2 days later.
ตอนนี้อยู่บนรถกันแล้วนะครับคนนี้เป็นหน้าม้าของเรานะครับก็กำลังจะไปส่งของให้กับลูกค้านะครับคุณแฟรงค์อยู่ด้านนอกคือนายยังไม่รู้นะครับว่าเราจะไปส่งให้ฟกของเรานะครับซึ่งฟกของเราจะเป็นคนสุดท้ายที่เราจะไปส่งในวันนี้นะครับที่อีกที่หนึ่งเพราะว่าคนอื่นที่เหลือคือเขาจะอยู่ที่
อยู่ด้านหลัง
เซนเฟสติวัล มีคุณฟกเอ้ยไม่ใช่ดิ
มีคุณฟอกอ เอ้ยไม่ใช่ดิ
อย่า
อันนี้คุณแฟรงค์ ก็คือเก็บกวาดยังไม่เสร็จ ก็จะได้ออกก็คือ สายพอดี
A few moments later.
เอ้ยผม
มันต้องอยู่ตรงนี้ถึงจะสว่าง ตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลเฟสติวัลไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันคนแรกเลยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอใครก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้มีทั้งหมดประมาณ 3 คนนะครับที่จะมารับของเราที่เซนเฟสนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ชั้น G ก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้ เพื่อที่จะเอาไปให้คนแรกก็คือคุณบอลตูด Official นะครับ เจอแล้วนะครับนี่
โอ้ย
<laughs> ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องด้วยละกันค่ะทำช่อง React ชื่อตูน Official นะคะ
โอเคนี่เป็นคนแรกที่ได้ไปนะคะโอเค
โอ้ส่งเย
นี่ก็คือคนที่สองนะครับที่มาเอาเสื้อของเรามาอุดหนุนของเราก็
ขอบคุณเดย์มาก
เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนนะคะ บ๊ายบาย อันนี้คนที่สองแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเหลือคนสุดท้ายก็คืออาร์มนะครับเดี๋ยวรอเขามาก่อนเพราะเขากำลังเดินทางมานะครับ เอานี่ไงอาร์ม ถ่ายคลิปได้ไหม <laughs> นี่นะขอบคุณนะครับฝากให้ตาด้วยนะมาอุดหนุนใหม่ เดี๋ยวจะเอาไอจีขึ้นให้โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน โอเคครับทุกคนจบไปแล้วนะครับสำหรับการที่เราเอาของมาส่งให้อาร์มเป็นคนสุดท้ายแล้ว
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ถึงอุ้ยเดี๋ยวให้รถตู้ไปก่อน
อุ้ยมันชิดแล้วอุ้ยอุ้ยกระจกรถกระจกรถ
แล้วนี้คือเราก็ ตัวเก็บกระจกดิ
โอ้ยแต่ละ
อุ้ยค่ะโอ้ย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บันี่
บ
เซฮายกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> มาสอนแล้วครับหรือว่ายังไง
ใช่มาสอนครับ
นี่ก็คือได้ของแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ใครอ่ะ
เขาเป็นครูเหรอ หล่อไหม หล่อนะ
คือใคร
เขาคือใคร
พี่ไนท์เหรอ
คุ้นไหมคุ้นหน้าไหม
เออ อ๋อสุดน่าจะอยู่นี่
ไม่คือเขามาซื้อของไงเราก็เลยแบบ
มันอยากเจอหรือเปล่าว่าเงิน
ก็แรกก็ถามแล้วว่าจะส่งหรือว่าจะแบบจะมานัดรับเขาก็บอกนัดรับก็เลยคิดคอนเทนต์ขึ้นมาว่า
จะแกล้ง
เป็นไงขอดูหน้าหน่อยเปิดมาหน่อย
ขับรถอยู่เนี่ย
งอนไหม ไม่งอนเนาะ
โอ้ยจะไปเอาฉันไปลงเนอะ
อันนี้เข้าใจไหม เอาดีๆเร็วๆตัว
ไอ้หยา
เป็นไงบ้างความรู้สึกแบบ
เออ
พอรู้ว่าแบบเขามาซื้อของของเรา อันนี้คือที่ทำคอนเทนต์เนี่ยตัวเพราะว่า
คลิปแกล้ง
จะแกล้งเพราะว่าเขาอ่ะคือเขาอ่ะสั่งพอดีตัวจริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีคนมาสั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็ส่งพอดีแบบเอ้ยสั่งพอดีแล้วเราก็ถามว่าจะส่งหรือว่าจะให้ไปนัดรับเขาก็พูดอย่างเดียวว่าจะนัดรับก็เลยคิดคอนเทนต์ขึ้นมาในหัวว่า ลองแกล้งแฟนสิ
Prank
ลองแกล้งแฟนซิ
คือมาเจอฟอกอคนเก่าเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงสรุปก็คือดูใบหน้าคนนี้
Prank นะ <laughs>
ยังยิ้มออกอยู่
อาจจะแบบ return อย่าต่างๆใดๆน่ากินข้าวกินใจ
รีเธอดีว่า มาตัว
อ่ะอาจจะกินตัวกันก็ได้
เอาดีๆ คือที่มานะเจอก็บอกแล้วว่ามากับแฟรงค์นะ
กูหูละเดี๋ยวกูพอแน่อันนี้กูก็เลยแบบกูใส่แมสดีกว่าไอ้เหี้ย มันหล่อเราแฮะจิ้มเหมือนฉันเก็บ
เก็บ
ก็ถ้าบอกว่ามีพี่คนหนึ่งพี่ผู้ชายคนหนึ่งตัวก็ต้องรู้กะ
กูหาละโทรมาขี้แต่มาตาสาย
ว่ามันคือใคร ไม่อันนี้คือเขาขอเบอร์ในไอจีตัวคือเขาขอเบอร์ว่าขอโทรมาแบบแบบ ขอเบอร์เพราะว่าจะบอกทางเนี่ย
ดีก็บอกไปแล้วกูก็ไปยิ่งแง่แล้วกูก็หูตีอยู่อีกอะ
ก็เขาบอกฮูเขาว่าบอกฮูตี้ก็เลยจะโทรมาบอกว่าจะได้ไอ้กาคือที่นาโทรมานะคิดว่าเธอฮูแล้ว เพราะว่าที่เขาพูดกับเขาอ่ะ ในแชทอ่ะอันนี้คือพี่นายเขาก็รู้นะตัวว่าอันนี้แกล้งอ่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
มีคนงอนจริง โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะก็มันจะเป็นคอนเทนต์เล็กๆที่เรามาแกล้งนะก็มีคุณน้องนี่เป็นหน้าม้าที่รู้เรื่องหมดแล้วเรานัดกันมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วแต่ว่าตัวไม่รู้ ก็ขอฝากทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อยากให้แกล้งอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โลนอยู่บ่อู้บอกนะ
อุ้ยไม่ให้จับเลยอ่ะดูสิไม่ให้จับเลยอ่ะมีคนแบบ <laughs> บิดตัวไปแบบติดนู่นแล้วอ่ะคลิปนี้ก็ไปแค่นี้แหละ